แม่ช่วงนี้เราพร้อมเราไปสนุกกันหน่อยเถิดนะ ก่อนอื่นเด็ดขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอสวัสดีชาว Bangkok Car Audio ทุกท่านเลยนะฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับกับทางคุณพี่นพแล้วก็น้องนุชนะฮะ นี่คือหัวหน้าแก๊งฮะ เชิบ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  โอ้ขึ้นมานึกว่าหมอลำซิ่ง
Thinking the type of girl to get down, but I can party with ya and bring my girls inside to the bartender bring the ice and let 'em know I'm on Patron, tequila, I drunk up margaritas and Patron, tequila, me and my
เชิบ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  รอบนี้ไปกันเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเพิ่งออกเดินทางสตาร์ททักทายในช่วงแรกกับดีเจนะฮะ และต้องขอสวัสดีช่างภาพประจำเว็บไซต์ด้วยนะครับ กับทางคุณพี่หมูแล้วก็คุณพี่พลนะฮะ และต้องขอทักทายไปยังน้องเต้แล้วก็น้องอั๋นด้วยนะฮะ ทีมงานพี่นพทีมงานพี่นพ เชิบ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  และต้องขอสวัสดีทักทายกันด้วยนะครับกับทางร้านเครื่องเสียงทุกๆร้านเลยนะครับ สวัสดีทักทายไปยังรถพลังเสียงทุกๆทีมงานเลย เยอะ